ฝรั่งหงส์เป่าสือนะครับผม ในฤดูร้อนเดือนเมษายนนะครับผม หน่วยยังเต็มต้น ขนาดเฮาเก็บออกไปหลายรุ่นแล้วนะครับผม ในขณะเดียวกันนี้เขาก็แทงยอดใหม่ เพราะว่าให้น้ำให้ปุ๋ยถึงนะครับผม ติดหน่วยหลายนะครับผม สังเกตเบิ่งแต่ละต้นนะครับผม หมากสีดามันก็เลยมีออกจำหน่ายอยู่ตลอดนะครับผม นี่หงส์เป่าสือนะครับผม ที่ติดหน่วยหลายๆนะครับผม ฤดูแล้งเลยครับผม ว่าแต่เฮาให้น้ำให้ปุ๋ยเขาถึง ให้อยู่สม่ำเสมอ เขาก็ติดหน่วยนะครับผม รสชาติอร่อยมากนะครับผม เข้ามาทดลองชิมเบิ่งได้นะครับผม เพราะว่าหมากสีดาเฮาผม ที่สวนนี่จะมีตลอดนะครับผม เพราะว่าหมากสีดานะครับผม มันออกลูกตลอดปีนะครับผม ทุกการแทงยอดเนี่ย เขาจะติดหน่วยมานำเลยนะครับผม มันจั่งน่าปลูก จะไม่ให้ปลูกได้อย่างไร หรือท่านใดนะครับผมจะเข้ามาเยี่ยมชมสวนก่อนก็ยินดีต้อนรับนะครับผม ซึ่งก็มีลูกค้านะครับผม หลายจังหวัดนะครับผม ที่เพิ่นเดินทางมาเยี่ยมชมสวนนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับ มาเยี่ยมชมซื่อๆนี่บ่ซื้อ ทางสวนก็ยินดีคือเก่านะครับผม ยินดีต้อนรับคือเก่า หน่วยของเขาสังเกตเบิ่งนะครับผม หน่วยหลายนะครับผม หงส์เป่าสือนะครับผม ติดหน่วยเต็มเลยนะครับผม ติดหน่วยเต็มแล้วก็ต้นนี้เขียวสวยงามมาก แล้วก็ปลอดสารพิษนะครับผม เพราะว่าใช้สารชีวภาพนะครับผม ด้านทางใบนะครับผม เฮาใช้ BS บวกน้ำหมักมูลค้างคาวนี่ตัวเดียวนะครับผม ตัวเดียวใช้ผสมกันแล้วก็เฮานำมาขยายเองนะครับผม เป็นการประหยัดต้นทุนนะครับผม จึงขายในราคาถูกได้นะครับผม ส่วนผลมันเนี่ยเฮาขายฝรั่งไส้แดงนี่ใส่คละกันนะครับผม กิโลละ 60 บาทครับผม ทั้งหงจวนสือแล้วก็หงเป่าสือนะครับ อันนี้โซนด้านหน้านะครับผม ด้านหน้าในพื้นที่เล็กน้อย บ่เทื่อแน่ ไอ้นั่นก็ด้านหน้าคือกันนะครับผม ติดเต็มนะครับผม เก็บออกไปเป็นรุ่นๆ แต่ว่าก็ห่อตามนี่หลายนะครับผม เป็นรุ่นๆ เพราะว่าต้นหมากสีดาเฮานี่หลายนะ มันจะหยดๆไปทางด้านหลังนะครับผม หลายต้นนะครับผม ฝรั่งหงส์เป่าสือ ฝรั่งหงจวนสือนะครับผม ฝรั่งไส้แดงนะ ปลอดสารพิษนะครับผม ที่เก็บมื้อนี้นะครับผม ฝรั่งมันออกเป็นรุ่นๆนะครับผม ยังจะได้เก็บอีกหลายนะครับผม หลายนะ ท่านใดต้องการนะครับผม ก็ติดต่อได้นะครับผม แต่ว่าทางสวนบ่ส่งทางไกลนะครับผม ให้ลูกค้ามาเอาอยู่ที่สวนเท่านั้นครับผม ที่สวนฝรั่งลุงวี บ้านนาส่วงครับผม ติดวัดนาส่วงใต้นะครับผม ไปมาง่ายๆครับผม 0991364790 ครับผม ฝรั่งหน้าบ้านนะครับผม ยังถือว่าดกอยู่นะครับผม ขนาดเก็บออกไปหลายแล้วนะครับผม มื้อนี้นะ เก็บออกไปหลายกิโลนะครับมื้อนี้นะ แต่เขาก็ยังติดหน่วยนี่ยังเต็มต้นคือเก่าอยู่ครับผม แล้วก็แทงดอกที่จะให้ห่อต่อไปนี่ก็อีกหลายอยู่นะครับผม จึงเป็นผลไม้นะที่น่าปลูกอย่างมากนะครับผม นะครับ ความดกของเขานะ ฝรั่งหงส์เป่าสือนะครับผม แล้วก็ฝรั่งหงส์จวนสือนะครับผม ท่านใดยังบ่มีต้นพันธุ์นะครับผม มาเอาต้นพันธุ์ที่ผมได้ เพราะว่าผมตอนกิ่งอยู่เป็นประจำนะครับผม แล้วก็ช่วงนี้นะครับผม หน่วยของมันก็จะมีออกขายให้พี่น้องอยู่เรื่อยๆครับผม เนื่องจากว่าหลายต้นนะครับผม ต้นหนึ่งนี่มันติดหน่วยหลายนะครับผม สังเกตเบิ่งหน่วยของเขานะครับผม ขนาดพื้นที่เล็กน้อยนะครับผม หน่วยนี่เต็มครับผม นี่คือด้านหน้านะครับผม สังเกตเบิ่ง ผมถ่ายด้านหน้าให้พี่น้องเบิ่งนะ พื้นที่นิดเดียวนี่ก็ปลูกหมากสีดาได้หลายต้นนะครับผม มันจึงเป็นผลไม้ที่น่าปลูกอย่างมากนะครับผม รสชาติอร่อยมากนะครับผม แล้วก็ออกลูกได้ต่อเนื่องนะครับผม ติดลูกได้ตลอดปีนะครับผม มันจึงคุ้มค่านะครับ ส่วนต้นนี้หงส์จวนสือนะครับผม ต้นเขาใหญ่นะครับผม ต้นสูงประมาณ 3 เมตรนะครับผม ติดหน่วยเต็มต้นนะครับผม สังเกตเบิ่งหน่วยของเขานะครับผม เข้ามาเยี่ยมชมสวนได้นะครับผม ที่สวนฝรั่งลุงวี บ้านนาส่วงครับผม ติดวัดนาส่วงใต้นะครับผม สวนมันตั้งอยู่กลางหมู่บ้านนะครับผม ในฤดูแล้งนะครับผม มื้อนี้วันที่ 10 เมษายน 2568 นะครับผม เต็มต้นนะครับผม ต้นนี้นะครับผม ติดหน่วยเต็มต้น ในขณะเดียวกันเนี่ย เฮาก็ยังตอนกิ่งนี้อีกหลายนะครับผม เพราะว่าผมตอนออกฮากไปหลายแล้วนะครับผม ดอกที่จะแทงใหม่นี่ก็หลายนะครับ เก็บไปหลายรุ่นแล้ว ในขณะเดียวกันก็ไล่ห่อตามไปเรื่อยๆนะครับผม ฝรั่งหงส์เป่าสือนะครับผม ฝรั่งหงส์จวนสือ หลายต้นนะครับผม อยู่นี่นะ อยู่ในหมู่บ้านนะครับผม นี่ทางในหมู่บ้านเลยนะครับผม สังเกตเบิ่งในทาง ด้านนั้นเป็นวัดนาส่วงใต้นะครับผม พื้นที่เล็กน้อยนะครับผม ก็สามารถปลูกหมากสีดาได้หลายต้นนะครับผม ด้านหน้าบ้านนะครับผม หน้าบ้านเฮาถอยมาจักหน่อยนะ หน้าบ้านพื้นที่เล็กน้อยนี่ก็ปลูกหมากสีดาได้หลายต้นนะครับผม อันนี้เป็นโซนหน้าบ้านนะครับผม แต่รวมเบิดมันจะโยดไปทางด้านหลังนะครับผม รวมเบิดนี่มีหมากสีดานี่ประมาณ ประมาณ 500 ต้นได้นะครับผม เพราะว่าปลูกแบบถี่นะครับผม อยู่ในกลางหมู่บ้านนะครับผม ก็ปลูกบักสีดาได้นะ เรียกว่าขุมทรัพย์ในดินนะครับผม คุณพ่อนะครับผม เพิ่นจะ
ครับ
เดินทางมาเยี่ยมชมสวนนะครับผม จากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม
ค่ะ
กราบ
สวัสดีค่ะ
ครับผม กราบขอบพระคุณอย่างมากนะครับผม ค่ะ ผมก็เลย
มาขอความรู้สวนลุงวี
ขออนุญาตพาเพิ่นเดินเยี่ยมชมสวนนะครับผม เนื่องจากว่าต้นพันธุ์ก็ยังบ่มีหรอกครับผม แล้วก็หน่วยก็ยังบ่มี เนื่องจากว่าลูกค้าได้จองหลายท่านแฮงครับผม แค่มาเยี่ยมชมสวนนี่ผมก็ดีใจเป็นอย่างมากแล้วนะครับผม
โอ้ ผมก็ดีใจครับ ลุง
ขอบพระคุณอย่างมากครับผม
สอนทุกอย่างเลย
ครับผม ผมก็มีความสุขในการที่หลายๆ ท่านมาเยี่ยมชมสวนนะครับผม
โอ้ แต่ดกจริงๆ
ก็เลยยินดีต้อนรับนะครับผม คือว่าอยากให้ทุกท่านนี่ปลูกบักสีดานำคือกันนะครับผม เพราะว่าผมว่าบักสีดานี่ตลาดจั่งใดตลาดก็บ่ตันนะครับผม ปลูกง่ายดูแลง่ายนะครับผม
หมายถึงว่าการตลาด
การตลาด